ถ้าคุณมีโอกาสได้เกิดทันยุคตู้เกมอาร์เคดอันรุ่งเรืองแล้วก็เอ่ออันที่จริงแค่ยุค PlayStation วันก็ได้นะ เพราะผมเกิดทันแค่ยุคนั้นนะคุณก็น่าจะรู้จักเกม Metal Slug เกมอาร์เคดเดินยิงกันร้อยจอยสะบัดโปมาขนาดนี้ไม่มีอะไรหรอกครับพอดีมีภาคใหม่มาอยากให้ทุกคนลองเล่นนะนะครับ กับ Metal Slug Awakening ซึ่งการตะลุยภารกิจครั้งใหม่ของพันตรีมาโครอสซี่แห่งเพียบสควอตและเหล่าผองเพื่อนจะเป็นอย่างไรทำไมไม่ลองโหลดมาเล่นดูล่ะครับมีลิงก์ด้านใต้แล้วเสียเวลาดูคลิปอยู่นั่นแหละ ล้อเล่นครับล้อเล่นดูก่อนก็ดีครับขอบคุณครับผมเอาได้ยินแถวบ้านผมก็ไม่มีใครเรียกกันหรอกนะครับเมทัลสลง metal slug นะเขาเรียกกันทหารจิ๋วทั้งนั้นแหละทำไงได้สัดส่วนตัวละครในเกมมันน่ารักตะมุตะมิขนาดนี้
แล้วที่ป้าร้านเกมเรียกคุณว่าไอ้หนูจิ๋วนี่หมายความว่าไงครับทั้งๆที่คุณก็ดูตัวใหญ่สุดในแก๊งเลยนะครับนะ
อ๋อพอดีช่วงนั้นผมมีอวัยวะที่โตไม่ทันชาวบ้านเขานะครับ <laughs> ผมหมายถึงแขน Metal Slug Awakening เกมแนว Run and Gun Shoot 'em Up ได้หยิบความคลาสสิกจากภาคเก่าๆมาปรับปรุงใหม่ ให้มีระบบการเล่นต่างๆ และภาพกราฟิกที่ดูแปลกตาขึ้น ใช่ฮะฉากมันกลายเป็นแบบ สาม ดี อ่ะซึ่งปรับปรุงจากภาคเก่าที่เป็น สอง ดี แต่เน้นการเขียน sprite ให้รายละเอียดน่าจดจำขึ้น แต่ก็นะในสมัยนั้นมีฉากอะไรแบบนี้ก็ถือว่าอลังการใช้ได้แล้วแหละแต่ฉาก สาม ดี แบบใหม่ในภาค Awakening นั้น ก็ถือว่าดูสบายตาและน่ารักไปอีกแบบ ซึ่งแต่ผมพูดภาคนี้มันทำให้ดูสดใสขึ้นใหม่เป็นพิษเป็นภัยกับเด็กที่จะเข้ามาเล่นนะนะครับภาคเก่านี่มองได้อนาถจัดๆนะไม่เว้นแม้แต่ตัวเราเองซึ่ง soft ลงไปเยอะครับในภาคนี้ขนาดด็อกเตอร์ที่เคยนอนประกอบฉากแบบคาที่ ภาคนี้ยังนอนพังงาบพังงาบอยู่เลย คุณจะได้รับบทหลักเป็นตัวละครเอกอย่างพันตรีมาโครอสซี่ที่ได้รับภารกิจใหม่ต้องกอบกู้เมืองโบราณในเขตทะเลทรายอันร้อนระอุอย่างคำเต้
คำเต้
ซึ่งเขาและเหล่าสหายต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายจนกว่าจะไปถึงบอสสุดท้ายที่กำลังรอเขาอยู่และใช่ผมยังเล่นไปไม่ถึงนะครับแต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าปลายทางเป็นเช่นไรทำไมไม่ลองโหลด
นี่ก็จะขายอยู่ท่าเดียวเลยนะครับเนี่ย
ถ้าพูดถึงระบบเกมหลักๆของ Metal Slug Awakening มันคือการที่คุณต้องผจญภัยไปในด่านต่างๆ มากมาย ที่จะมีเหล่าทหารสมุนตัวร้ายบิ๊กบอสประจำด่านรอคอยที่จะกระทืบคุณ เช่นบนเกริ่นนำแรกที่คุณจะได้เจอบอสที่คุ้นหน้าคุ้นตาประจำซีรีส์นี้ นายพลโดนัลด์โมเดนซึ่งถ้าคุณติดตามซีรีส์นี้มาอย่างดีนะครับ คุณก็จะรู้ว่าเกมวางบทให้เฮียแกติ้งต้องสุดๆเลยแหละ ไม่เคยเท่กับเขาหรอกโดนจับแก้ผ้าทุกภาคอะ ไปร่วมมือกับปลาหมึกดาวอังคารและโดนหักหลังยังไม่เข็ดรอบนี้ไปร่วมมือกับฟาโรห์อีกหวังจะยึดเมืองคำเต้ และเราก็ต้องหาทางไปปราบหัวโจกของแก๊งซึ่งเราต้องค่อยๆถอนรากถอนโคนบอสต่างๆซึ่งมีเยอะเลยละครับดูจากเงาเนี่ยผมยังตีไปได้แค่ครึ่งทางเองซึ่งโดยพื้นฐานเกมแบบดั้งเดิมแล้วนั้นก็จะให้คุณเลือกรับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งและลุยภารกิจแต่ละภาคไปจนถึงท้ายเกม แต่ภาคนี้คุณแบกไปได้ สาม คนเลยล่ะครับ ที่คุณสามารถจะเรียกใช้สลับกันไปกันมาได้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำมาให้คุณแค่ลองเปลี่ยนตัวละครสับไปสับมาให้ดูเท่ๆนะครับ คือเกมนี้มันมีระบบ combo skill อยู่ เช่นมาโคปืนกลคู่ จิงโจ้รัวหมัด ฮะจิงโจ้น้องฟิโอที่สามารถเรียกตู้เย็นเสกของกินได้ด้วยนะครับทำไม skill ดูเลอะเทอะแปลกๆเนี่ยเขาไม่มีอะไรออกทะเลมากกว่านี้แล้วล่ะครับแดกโดนัทแล้วอ้วนวัดแต่ผมชอบ skill ของทาม่ามากเลย skill โยนประแจใส่ศัตรู และถ้าคุณสามารถรับกลับมาทันเฮียแกก็สามารถพุ่งเข้าไปเอามอไซค์รับ ulti ก็เท่ครับเซคุณใบมีดมาช่วยโจมตีเท่สุดๆเลยล่ะครับ มียอดนักรบหลายๆท่านเลยนะครับที่พร้อมที่จะร่วมสมรภูมิกับคุณน่ะซึ่งตัวแถมสามตัวหลักคุณจะได้มาโคเอริแล้วก็ฟีโอมาใช้ก่อนเลย แล้วที่เหลือเลย <laughs> ก็น่าจะรู้กาชาที่มาในธีมของนักขุดเหมืองหาทรัพยากรคือถ้าในจักรวาลอื่นเขาขุดเหมืองกันคงหาแร่หาเพชรหาทองหาสมบัติ แต่เมืองที่นี่คุณสามารถขุดพบเจอบาซูก้าได้นะครับซึ่งเป็น first impression ของผมมากเลยในการขุดเหมืองเนี่ยชิ้นแรกของผมที่ได้ก็เออ นอกจากความหลากหลายของประเภทตัวละครแล้ว อาวุธยุทโธปกรณ์ก็สำคัญเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันจะสามารถเปิดโอกาสให้คุณทำ combo กับทีมได้อย่างดีด้วยความหลากหลายของประเภทอาวุธต่างๆ เช่น build ทีมที่ผมมีเจาะเกราะโดน damage แรงขึ้น ติดไฟติดน้ำแข็งก็ slow ใช่ฮะจะบอสโดน damage จุกๆ แต่ก็อยู่ที่ตำแหน่งการยิงของเราด้วยนะครับศัตรูบางประเภทมีจุดอ่อนอยู่ตรงหัวหรือด้านหลัง และบางจังหวะคุณก็สามารถหามุมขึ้นไปขี่มันได้ มันช่างคุ้มค่าเสียจริงๆ และอย่างที่ผมบอกแล้วครับโหมดหลักๆ คือการผจญภัยไปตามด่านเนื้อเรื่องต่างๆ คุณจะได้พบเจอกับ reference หรือ Easter egg จากภาคเก่าๆให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง ยังมีกิมมิคคำสาปที่แปลงร่างให้คุณเป็นตัวอะไรต่างๆ ด้วยนะครับ เช่นมัมมี่ และแมวน้อยสุดน่ารัก วีรกรรมตัวประกอบของเหล่าสมุนทหารหมอเดนซีนชักโครกนี่ผมจำได้ตั้งแต่เด็กแม่เอามาด้วย แม้กระทั่งตัวประกัน thank you ที่ยังคงใส่ความตลกโปกฮาเหมือนเดิมไอ้แต่นี่ผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆว่ามุกกางเกงในชมพูอะ แต่บางทีเฮียแกก็กวนทีนช่วยเสร็จแล้วเดินหลบฉากไม่ให้ของเราเฉยเลย ไม่ใช่ bug ไม่ใช่อะไรนะครับ Easter egg เลยแหละอันเนี้ยและทุกครั้งที่คุณประจนภัยไปยังพื้นที่ใหม่ อย่าลืมสำรวจมุมอับมุมแคบดีๆนะครับ เพราะอาจจะมีความลับอยู่ด้วย ซึ่งอาจจะเป็นตัวประกันหรือของรางวัลพิเศษ ที่ควรค่าแก่ผู้สำรวจสายตาดี เช่นในด่านนี้ที่ผมไปเจอครับ เอ้ยทำอะไรกันอยู่สองคนน่ะเฮ้ยน่าสงสัยนะเนี่ย
You what?
เฮ้ยอย่าโวยวายกลบเกลื่อนดิเราอะนอกจากนั้นก็มีด่านพิเศษอื่นๆมาแทรกระหว่างทางด้วยนะครับ คือไทม์ไลน์ของภาคนี้จะเกิดหลังภาคหลักเลยแหละ คุณจะได้เห็นหลากหลายคนเหลือตัวมาโคเองเล่าถึงความหลังของเขา ซึ่งมาในรูปแบบด่านคลาสสิกที่คุณเข้าไปหวนคิดถึง ซึ่งถ้าถามผมที่เคยได้สัมผัสมาแล้วก็ แทบจะทำเทียบกันหนึ่งต่อหนึ่งเลยล่ะครับ แต่ผมก็แอบเสียดายด่านสฟิงค์จากภาคสองอะเขาเปลี่ยนบอสเฉยเลยอะอาจจะเก็บไว้เป็นบอสในแผ่นหลังๆก็ได้เพราะบอสค่อนข้างอลังการ และก็มีโหมดภารกิจพิเศษยิบย่อยเยอะแยะมากมาย ที่คุณอาจจะมีเหตุจำเป็นต้องไปแวะทำบ้าง เพราะถ้าว่าคุณมัวแต่ตะบี้ตะบันเล่นแต่เนื้อเรื่องไปสักพักอะนะครับ คุณจะรู้สึกว่าศัตรูยิงแรงขึ้นและถึกขึ้นจัดๆนั่นหมายความว่าทีมของคุณยังถูกอัปเกรดได้ไม่เพียงพอ ใช่ คุณสามารถอัปเกรดตัวละครเสื้อผ้าหน้าผม และปืนประจำตัว ที่สามารถอัปเกรดเลเวลและคอของปืนที่เปรียบเสมือนการใส่ rune ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้คุณสามารถฟาร์มมันได้ในภารกิจเสริมต่างๆ ที่จะให้ทรัพยากรแตกต่างกันออกไป โอ้ผมลืมบอกเกมนี้มีระบบ idle ด้วยนะครับ วันไหนเหนื่อยๆไม่มีแรงเล่น login มารับของหน่อยก็ดี แถมยังมีโหมดประจันบอส ที่คุณสามารถชวนเพื่อนเข้าไปสูงสุดได้ถึง สาม คน ร่วมมือกันกำจัดบอสสุดแข็งแกร่งในแต่ละเลเวล และส่วนใหญ่เป็นบอสหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยมีในภาคเก่าๆด้วยนะครับ มี waifu ด้วยแหละผมขอบอกเนี่ยๆผมประทับใจเอฟเฟกต์บอสตัวนี้มากเลยอะ แล้วถ้าหากคุณรู้สึกว่าทีมของคุณแน่นทีมของคุณฟูแล้วล่ะก็ลองไปโหมด arena ได้ครับ ที่คุณสามารถจัดทีมของคุณแล้ววัดกันไปเลยว่าของใครเจ๋งกว่า แน่นอนว่าก็ต้องหาคนที่เลขพลังต่อสู้น้อยกว่าเราอะนะครับ เพราะว่าผมเคยไปลองคนมีพลังต่อสู้มากกว่าผมหกเท่าแล้วครับพี่มิกกี้ โอ้ย มันกะจะยืนให้ได้สักห้าวิไม่มีเลย แต่ถ้าจะเน้นฝีมือมีโหมด พี วี พี แบบแฟร์ๆด้วยนะครับ ของเขิงนี่เท่ากันเน้น step อย่างเดียว มันเหมือน MOBA ไกลๆเลยแหละถ้าให้ผมพูดอ๋ออีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกได้ไงเกมนี้ภาษาไทยเต็มรูปแบบเลยนะครับ ทั้งหน้า interface และบทความเนื้อเรื่อง มีเสียงพากย์ไทยด้วยนะ เฮ้ยทำไปเล่นไป
มี มีงู ในในน้ำ ฮะมี มีงู ในในน้ำ ฮะมี มีงู ในในน้ำ
เออ รู้แล้ว อย่าลืมไปลองโหลดเล่นกันละกับ Metal Slug Awakening มีลิงก์โหลดอยู่ด้านใต้ description แล้ว ขอบคุณที่รับชม วายจ้ะ